สวัสดีครับกับผมนายสุริยา อารุณศักดิ์ รหัสนิสิตหกห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์สี่สอง วันนี้มาอ่าน Safety Briefing กันครับ Ladies and gentlemen, on behalf of the crew, I ask that you please direct your attention to the monitors above as we are review the emergency procedure. There are six emergency exits on this aircraft. Take a minute and locate the exit closest to you. Note that the nearest exit may be behind you. Count the number of rows to this exit. Through the cabin experience certain pressure rules. Stay calm and listen for instruction from the cabin crew. Oxygen mask will drop down from above your seat. Place the mask over your mouth and nose like this. Pull the strap to tighten it. If you are traveling with children, make sure that your own mask is on first before helping your children. In the unlikely event of an emergency landing and evacuation, leave your carry-on items behind. Life rafts are located below your seat. An emergency landing will lead you to your closest exit and slide. We ask that you make sure that all carry-on luggage is stowed away safely during the flight while we are waiting for takeoff. Please take a moment to review the safety data card in the seat pocket in front of you. ต่อไปจะเป็นในส่วนของการแปลภาษาไทยนะครับ ทั้งท่านหญิงและท่านชายทั้งหลาย ในนามของลูกเรือ ขอให้ท่านสนใจดูที่หน้าจอด้านบนเพื่อทบทวนวิธีการปฏิบัติในกรณีฉุกเฉินครั้งนี้ บนเครื่องบินนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด หก ทาง โปรดให้เวลาสักครู่เพื่อหาทางออกที่ใกล้ที่สุดของท่าน โปรดทราบว่าทางออกที่ใกล้ที่สุดอาจจะอยู่ข้างหลังของท่านก็ได้ นับจำนวนแถวจนถึงทางออกนี้ ในกรณีฉุกเฉินที่มีการสูญเสียความดันอย่างรวดเร็ว โปรดคงความสงบสุข และฟังคำแนะนำจากบุคลากรบนเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาจากด้านบนที่นั่งของท่าน ใส่หน้ากากที่ปากและจมูกของท่านแบบนี้ จากนั้นดึงสายเพื่อให้มันพอดี หากท่านเดินทางมาพร้อมกับเด็กๆ โปรดแน่ใจว่าหน้ากากของท่านถูกใส่ก่อนที่จะช่วยเหลือเด็กๆ ในกรณีที่การลงจอดฉุกเฉินและการอพยพออกจากเครื่อง โปรดทิ้งกระเป๋าเดินทางไว้ที่นั่ง แพชูชีพอยู่ ใต้ที่นั่งของท่าน และไฟฉุกเฉินจะนำทางไปยังทางออกและสไลด์ที่ใกล้ที่สุด ขอให้ท่านแน่ใจว่ากระเป๋าเดินทางของท่านถูกเก็บอย่างปลอดภัยในระหว่างการเดินทาง ในระหว่างการรอขึ้นเครื่อง โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อตรวจสอบการ์ดข้อมูลความปลอดภัยในกระเป๋าที่นั่งด้านหน้าของคุณ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ Safe Safety Briefing ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ